ท่านผู้ชม สมเด็จฮุนเซนต่อยสักนิดหนึ่งไหม มีคุยด้วยนะ เขาพูดอะมีคุย
อ่า ก็เนี่ยแหละค่ะเมื่อเช้านี้ค่ะที่ลงเยี่ยมกองทัพที่ชายแดนกัมพูชาค่ะคือทางเว็บไซต์ Fresh News Asia นะคะรายงานถึงภารกิจของสมเด็จฮุนเซนแล้วก็บอกว่าที่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกองทหารกัมพูชาที่ชายแดนติดกับประเทศไทยเนี่ย โดยกองกำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยของกัมพูชาถูกเคลื่อนย้ายจากพื้นที่ฐานทัพมุ่งหน้าสู่จังหวัดชายแดนที่ติดกับไทยอย่างเช่นจังหวัดอุดรมีชัยและพระวิหารเพราะ 28 พฤษภาคมทหารไทยลอบโจมตีทหารกัมพูชาบนแผ่นดินของกัมพูชาส่งผลให้ทางการกัมพูชาต้องยกระดับการเตรียมพร้อมอย่างเต็มรูปแบบป้องกันอธิปไตยกรณีที่มีการบุกรุกจากฝั่งทหารไทยอีกครั้ง
อ้าว
แล้วก็ย้อนประวัติของสมเด็จฮุนเซน
เคยนำชนะ
ชนะไทยมาแล้วบอกว่าในสมัย 2536 ถึง 2542
หยุดไม่เชื่อ ไม่ต้องอ่าน อันนี้ใช้ความส่วนตัว หยุดนี่ไปพูดกับทหารเขาเหรอ
ค่ะ นี่เขาแบบว่าเขียนแบบว่า ได้รับการยกย่องเป็นผู้มีความมุ่งมั่นวางยุทธศาสตร์การสู้รบจนทำให้กองทัพกัมพูชาเอาชนะทหารไทยในสมรภูมิปี 2008 ถึง
บอกให้หยุดไง
2011 อย่างมีประสิทธิภาพ
CSI LA บอก พูดไม่เหมือนทำ เขมรประกาศไม่ซื้อน้ำมันจากไทย แต่เรือบรรทุกน้ำมันเต็มลำจอดอยู่หน้าท่าสีหนุวิลล์
หลังจากรัฐบาล
CSI LA ขออนุญาตนะ
ค่ะ
บอกหลังจากรัฐบาลเขมรสร้างภาพ
หลังจาก ประกาศว่าจะไม่ซื้อน้ำมันจากไทยอีกต่อไปเพื่อปลุกกระแสรักชาติสร้างภาพความตึงเครียดปลอมๆแต่หลักฐานจากระบบ MarineTraffic ชัดเจนเรือเชษฐธนบดี 6 เรือน้ำมันจากศรีราชาเดินทางถึงท่าสีหนุวิลล์ตั้งแต่ 24 มิถุนายนค่า Draught คืออะไรคะ 6.1 เมตรเท่ากับเรือบรรทุกเต็มลำสถานะล่าสุดทอดสมอรอถ่ายของ ฮุนเซนพูดกับประชาชนว่าตัดสัมพันธ์น้ำมันกับไทยแต่หลังบ้านยังแอบซื้อน้ำมันจากไทยเงียบๆนี่คือ2มาตรฐานของระบอบฮุนเซนที่ใช้ไทยเป็นแพะในข่าวแต่ใช้ไทยเป็นแหล่งพลังงานจริงระบอบที่โกหกประชาชนตัวเองก็คงไม่ลังเลที่จะหลอกคนไทยด้วย ถึงเวลาที่รัฐบาลไทยต้องตรวจสอบว่าใครส่งน้ำมันให้เขมรใครเป็นเจ้าของเรือและมีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลัง
นี่ท่านผู้ชม ขณะนี้ เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยมันโคตรชัดเลยสระแก้ว
ด่านคลองลึกอะค่ะ
ถูกไหม ก็ฝั่งคุณเขาไม่ประสานมาว่าเขาจะรับ เราจะเปิดได้ยังไง แล้วมีหน้ามาพูดได้ยังไงบอกว่าปล่อยเราไปเดี๋ยวเราจะไปโวยวายฝั่งโน้นเอง
ใช่ใช่คุณป้า
ลีหรือเปล่า
จำชื่อไม่ได้คุณป้า
ฮะ เนี่ย
ท่านที่แขนขาดอะค่ะ บอกเลยว่าเปิดเถอะแล้วถ้าฝั่งนู้นไม่เปิดเดี๋ยวจะไปโวยวายกับฝั่งกัมพูชาอีก
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการบูลลี่คนพิการไม่เกี่ยว แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีที่มามีพฤติกรรม
ค่ะ
แล้วก็มีคนบอกอย่าไปเชื่อ ว่ามารับจ้างทำความสะอาดภาพที่ไปนั่งขอทานเมื่อ4 ปีก่อนย่านเพลินจิต มีข้อมูลส่งเข้ามาเดี๋ยวผมให้นักข่าวไปติดตาม เป็นลักษณะเหมือนกับเป็น หัวหน้าขบวนการนำมาขอทานเข้ามา
โอ
หรือ้ในหน้านำเข้ามาเลย อ้าว นี่ไง ถึงขนาดที่ทางกองกำลังบูรพาเมื่อเช้านี้ ต้องกำหนดเป็นมาตรการผ่อนผันใช่ไหม
ใช่ค่ะล่าสุดนะคะกองกำลังบูรพาส่งหนังสือด่วนที่สุดอนุโลมการเปิดปิด จุดผ่านแดนถาวร3แห่งจุดผ่อนปรนการค้าชายแดน2แห่งนะคะที่สระแก้วเนี่ยค่ะ
ท่านผู้ชมขึ้นมาดูเร็วๆไอ้เองทำเสร็จแล้วเนี่ย จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกกับบ้านเขาดิน
ประชาชนกัมพูชาที่จำเป็นเข้ามาซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคเท่าที่จำเป็นสามารถใช้หนังสือผ่านแดนหรือ Border Pass ของจังหวัดบันเตียเมียนเจยเท่านั้น
ไม่อนุญาตพาสปอร์ต
และไม่อนุญาตพาหนะทุกชนิดยกเว้นจักรยาน
ปั่นจักรยานปั่นนะจักรยานไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
ถ้าจักรยาน2ล้อได้ค่ะกำหนดเวลา
เวลา3 รอบรอบละ300 คน
8 โมงถึง 9 โมงครึ่ง 300 คน 10 โมงครึ่งถึงเที่ยง 300 คน บ่ายโมงถึงบ่าย 3 400 คนและอยู่ในไทยได้ไม่เกิน1วันค่ะ
จุดผ่านแดน2 จุดนี้เหมือนกันที่ประชาชนกัมพูชาที่จะกลับบ้านเหมือนกลุ่มเมื่อวาน
พร้อมยานพาหนะก็สามารถกลับกัมพูชาได้ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ
อยากกลับก็กลับ ขณะที่เกี่ยวกับนักเรียนนักศึกษาก็เปิด2 รอบ
เช้า 6 โมงถึง 8 โมงเย็น 5 โมงถึง 6 โมงค่ะ
อำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรมตามความจำเป็น
ด้านการรักษาพยาบาลส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินกรณีเร่งด่วนต้องเข้ารับรักษาพยาบาล
ถ้าประชาชนคนไทยจะกลับบ้านเรา
ก็กลับได้นะคะใ
พร้อมยานพาหนะส่วนบุคคล
ช่ค่ะใช้ border pass และ passport เข้าได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น
อันนี้ประกาศชัดๆแล้วนะเดี๋ยวจะมาอ้างว่าทางฝั่งเราไม่เปิด หรือจะเป็นจุดผ่านแดน เดี๋ยวจุดอื่นขึ้นให้ดูเร็วๆก็แล้วกัน ผม